นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับนักเรียนครับ สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้นะครับ ครูมีเครื่องดนตรีพื้นบ้านนะครับ มาให้นักเรียน ได้ลองดูแล้วก็ฟังเสียงดูนะครับเดี๋ยวครูจะเล่นให้ฟัง นิดหนึ่งนะครับ อ่า ครูจะให้นักเรียนดูเป็นบางส่วนนะครับอาจจะไม่ได้ดูให้จบนะครับ เดี๋ยวครูมีเนื้อหาที่จะสอนพวกเราอีกนิดนึงนะครับในวันนี้ วงดนตรีนี้เขาเรียกว่าวงอะไรลูก วงโปงลางถูกต้องเก่งมากนะครับเป็นวงดนตรีโปงลางนะครับชื่อของของวงดนตรีนี้ชื่อว่าวงดนตรีโปงลาง เอาเครื่องดนตรีพื้นบ้านมาผสมผสานกันได้หลายอย่างนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญ นะครับ นักเรียนคิดว่าเครื่องดนตรีพื้นบ้านอำนาจเจริญกับเครื่องดนตรีพื้นบ้านจังหวัด ใกล้เคียงเรา เหมือนกันไหมครับ ส่วนใหญ่แล้วเป็นเครื่องดนตรีที่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นภาคอีสานเนี่ยเครื่องดนตรีส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านที่มีลักษณะคล้ายกัน นะครับ แล้วก็การเล่นก็เล่นในลักษณะเดียวกันนะครับ มีทั้งเครื่องดีดสีตีเป่านะครับที่เมื่อกี้นี่นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ จะให้นักเรียนแบ่งกลุ่ม กลุ่มละสี่ ถึงห้าคน นะครับช่วยครูแบ่งกลุ่มนะลูกให้ครูจัดให้หรือจัดเอง จัดเองอ่าโอเคครับแบ่งกลุ่มครับนั่งเป็นกลุ่มเป็นจุดกลุ่มที่หนึ่งตรงนี้นะครับ หันหน้าเข้าหากันครับ ตรงกลางตรงนู้นเอ้ยนู่นนู่นนู่น นี่มีอีกคนหนึ่งมากลุ่มนี้ อ่าอยู่ด้วยกันให้เพื่อนอยู่ด้วยลูกให้เพื่อนอยู่ด้วยครับใบงานนี้ ให้นักเรียน บอกองค์ประกอบต่างๆที่กำหนดให้ครบถ้วนของเครื่องดนตรีที่ครูกำหนดให้นะครับ อ่า อ่า นะครับ เดี๋ยวครูจะอธิบายเพิ่มเติม นักเรียนครับนักเรียนเห็นตารางไหมครับ มันจะมีเครื่องดนตรี อ่าดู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 ครับดู มีเครื่องดนตรีอะไรบ้างครับ แคนโปงลางพิณ อ่ากลองยาวอีสานอะไรอีก ฉาบฉิ่งแล้วก็โหวดอาจากนั้น นะครับคอลัมน์ที่สอง วัสดุที่ใช้ทำให้นักเรียนเติมลงไปช่วยกันคิดเติมลงไป นะครับ คอลัมน์ที่สามคุณภาพของเสียง เสียงเป็นยังไงเราก็คิดช่วยกันจากเราฟังเมื่อกี้นี่เสียงของเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นเป็นยังไงเขียนลงไปบันทึกลงไปต่อไป คอลัมน์ที่สี่วิธีการบรรเลงเขาบรรเลงแบบไหนเมื่อกี้เราดูแล้วนะครับ ต่อไป คอลัมน์ที่ห้าบทบาทในพิธีกรรมหรืองานบุญเขาใช้เล่นตอนไหน นะครับ แคนเขาใช้เล่นตอนไหนพิณตอนไหนนะครับ ใช้แบบไหนผสมผสานหรืออะไรก็ว่าไปแล้ว แล้วแต่พวกเราจะคิดในกลุ่มของพวกเรานะครับ อ่าโอเคนะครับ ให้นักเรียนลงมือทำให้เวลาทำ สิบนาทีครับอ่าโอเคครับ เชิญครับ เอาคิดช่วยกันลูกคิดช่วยกัน ช่วยกัน
อันนี้มันคือไม้หรืออะไร
ไม้ครับ